โอ้
จะตั้งใจแต่เครื่องสุด
อันนี้ เรียกว่า ผัดคะน้าฮ่องกง
โอ้โหคณะฮ่องกง
ผัดคะน้าฮ่องกงนะคะ
เส้นใหญ่ผัดคะน้าฮ่องกง
เออ
งานก็แล้ว
โอ้น่าทานมากเลยบู๊ย เส้นใหญ่เลยบานเส้นใหญ่เลยค่ะบู๊ย
โอ้โห จะพี่ว่าเป็นไปแล้ว
จับไปเฮ้า จับไปพี่น้อย จับไปน้องดา
โอ้ ยากเนี่ย
เออ
นี่ทำเลย
น่าทานมากเลยนะคะ
ผัดเส้นให้นุ่มก่อน
เออ
โอ้โห นี่ล่าตามด้วยเลย
เราตำซอย อ่าปรุงลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย
ใส่
ผงมักกะลา
ค่ะ
ใส่ผงมัสลา
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหคณะ
นี่
ใส่ลงไปเลย
ฮ่องกง ต้นบักไงเลย
อุ้ยขนาดคือหวัดดีแถวบ้าน
ไงพ่อ
คะน้านี่สั่งส่งมาจากเกาหลีใต้
โอ้โห
<laughs> แมนอยู่ยันมาทางคุณขนาดพอมันเป็นงามนะ
ไง
ดินแยกแตกระแหง
น่าทานมากเลย
คน ไปมา เขาเห็น แรงไม้
โอ้โห นางเอกของเราขาดไม่ได้นะคะ
ประแดก
อืม
ประแดกขาดบ่ได้ได้แค่หลังนี่
อืม
โอ้มักกัน เมนู
ตอนนี้ก็จะเอา
นางเอกของเรา
กระเทียมเจียว
เทียมเจียวโรยกันเลยลูก
ค่ะโรยลงไปเลยค่ะ
มันหอย
อ่าน้ำมันหอยใส่ลงไปเลยค่ะชูโอ้โห ขาดไม่ได้นะ
ผัดให้เส้นนุ่ม
โอ้
ตรงไหนก็ไม่ติดกระทะ
เออไม่ต้องไม่ต้องใส่ค่ะ
เขาเรียกกระทะไว้
ถูกค่ะ
บางคนก็บอกว่า สูตรเจ้าก็ยังเขาผัดอยู่ข้างในเลย
เออ
คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันนั่นแหละ
<laughs>
จะเฮ็ดเห็นมันเนี่ย
อืม
จะให้ร้านมากินกับเนี่ยอยากบ่ลูก
อยากพ่อ
อืม
ปาด
นี่มาเอง
วิธีวิธีว่างเมีดว่างเมีดกับว่างว่างเมีดนี่
เสิร์ฟข้างใช่ไหม
มันเป็นไงกับบ่ถือดอก
โอ้ระวังค่ะระวังค่ะคุณเชฟระวังค่ะ <laughs> ความเสีย
โอ้ต้องฝึกก่อนเนี่ยเนี่ย
บางคนก็ว่าเขาคุยครับแต่ ของแท้เว้ย
เออของแท้
ของแท้เลยของแท้
ของแท้ค่ะของแท้ สะบัดสะบัดสะบัด
ของแท้ได้เผา
ของแท้เนาะ
เออของแท้โถ
เออ เวลาพอของแท้แล้ว
ของแท้ของจริง
เออ
จะเตือนกันเด้อพี่น้องเลย
ใส่ ใส่ลงไปเลยค่ะรวมๆไปเลย
ขอแรงครับขอแรง
ใส่ไปเลย เชฟทำน่าทานมากเลย
เอายังไม่เลย
โอ้โหยังนะ โอ้โหอาหาร
เอาไปกินกับท่านเร็วนี่
คล้ายๆครับกล้วยที่หมี่
ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเอาสวยไปตรงนี้เลย
รสชาติคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
เออ
นี่รสชาติ
โอ้
อือหือ ซอสนี่สั่งส่งมาจาก
อ่า
ฮอกไกโด
เอาไปให้เราเลย
เอง
อ่า
ไอ้ให้ยักกันครับเขาเจ้าอยู่ญี่ปุ่น
โอ้
ผมเห็นงานญี่ปุ่นนะเพิ่นว่ามันส่งมาหาเอาเสื้อเอาไปใส่กับเขาเนี่ย
เออ
เอา
เอาสวยเฮา
เดี๋ยวเบิ่งน้ำมาท่าน
อืมไม่ต้องห่วงหรอกสวยเฮาหลายอยู่
อื
<laughs>
ม
แล้วแรงตัวนี้
โอ้โหใส่สองถ้วยเลยนะเขา
โคตรหอม
อ่ะเนี่ย
อ่ะอ่าเอาไปเลยค่ะอ่าน้องดาที่เลยคุณ โอ้โห
โอ้โห โอ้โหตกใจไว้เลย
อยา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 
ดีมาย่อยนะครับ
เออ
ย่านอัน ย่ายขางบ้านท่านจมให้
เออ เอาเฮาไปกินเลย
ลูกก็ไปกิน
โอ้โหไปไปไปกินเดี๋ยว
เมื่อหัวจ้าเอานี่
อืม
แม่ไปกินน้ำ แล้วพอเอากระทะไปล้างกัน